สวัสดีครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่พบปัญหาว่าเวลาที่เราดับหน้าจอหรือบางคนเนี่ยปิดโทรศัพท์ไว้ก่อนนอนนะครับแล้วตื่นขึ้นมาเนี่ยเรานอนไปประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่ปกติเครื่องปกติเนี่ยควรจะลดสักประมาณ 2-3% นะครับถ้าเกิดใครลดทีเป็น 10% หรือ 20% เนี่ยใน 1 คืนนะครับแสดงว่ามีอะไรผิดปกตินะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหานะฮะและการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่นะฮะอย่าลืมกดติดตามพร้อมกดรูปกระดิ่งนะฮะจะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยตัว Android นะครับ มันจะสามารถทำการเช็คได้นะครับว่าอะไรกินแบตเตอรี่ไปบ้างนะฮะในตัวประสิทธิภาพของตัว Android แต่ว่ามันจะดูข้อมูลได้ค่อนข้างแบบ หยาบๆมากนะฮะเราไม่สามารถดู แบบ ละเอียดได้นะฮะเนี่ยแต่ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะดูได้แค่ตรงนี้นะครับว่ามีระบบอะไรใช้ งานไปบ้างนะคะแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบนะฮะถ้าเราสงสัยว่าเครื่องเรากินแบตผิดปกติหรือเปล่านะฮะให้โหลดตัวแอป CPU Spy ไปนะครับแล้วเราเปิดแอปขึ้นมาเลยนะครับเราจะเห็นหน้าจออย่างนี้นะครับ มือถือทุกเครื่องเนี่ยปกติแล้วเราจะใช้เวลาพักหน้าจอเยอะที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นค่าที่เยอะที่สุดนะครับก็ควรจะเป็น deep sleep deep sleep หมายความว่าอะไรคือเครื่องเนี่ยทำการหลับลึกนะครับก็คือว่าแอปทำงานเป็นปกติเวลาดับหน้าจอกับ Deep Sleep นะควรจะพอๆกันอันนี้ผมเปิดเครื่องมาหลายวันแล้วนะฮะก็คือ Deep Sleep จะเยอะสุดประมาณ 31 ชั่วโมงนะฮะส่วนค่าอื่นๆเนี่ยก็ลดหลั่นกันลงไปขึ้นกับว่าเราเล่นเกมมากหรือน้อยหรือว่าเรารันแอปตัวอื่นไว้หรือเปล่านะฮะในหน้านี้นะฮะเราสามารถทำการกดเปลี่ยนสีได้มุมล่างขวานะฮะนี่นะฮะแล้วก็สามารถเปลี่ยน เป็นชาร์ตแบบพายนะครับเป็นวงกลมก็สามารถดูได้นะฮะทุกเครื่องนะครับ ตัว Deep Sleep เนี่ยควรจะเยอะที่สุดนะครับเพราะนั้นถ้าใครไม่มี Deep Sleep เลยหรือ Deep Sleep น้อยนะครับให้ไปตรวจสอบดูว่ามีแอปพลิเคชันไหนนะฮะในการกินไปบ้างหรือเปล่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราในแอปตัวนี้ก็สามารถตรวจสอบได้ในหน้า Wake Log นะครับแต่หน้า Wake Log ตัวนี้นะครับมันจะโชว์เฉพาะคนที่รูทเครื่องแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่รูทเนี่ยเดี๋ยวดูคลิปถัดไปนะฮะในคลิปนี้แหละเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะฮะให้เราดูตรง Wake Log นะครับ Wake Log เนี่ยถ้าเป็นของ Google ปกตินะครับมันจะเยอะที่สุดอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามีแอปพลิเคชันอื่นๆนะ มันมีอะไรผิดปกติขึ้นมาแล้ว เรารู้สึกว่าไม่ดีก็ให้ไปทำการถอนแอปพลิเคชันตัวนั้นออกนะฮะ Wake Log ยิ่งเยอะก็ยิ่งกินแบตนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของ Google เนี่ยผมถือว่ารับได้ปกตินะฮะกับ Android เนี่ยปกตินะฮะโอเคในหน้านี้นะฮะแท็บนี้ของ CPU Spy เนี่ยใช้ได้เฉพาะคนที่รูทนะฮะส่วนคนที่ไม่รูทเนี่ยผมแนะนำให้ไปใช้ตัว แอป GSam นะครับ GSam Battery Monitor นะฮะซึ่งจริงตัวนี้เคย รีวิวไปแล้วนะฮะแต่วันนี้จะมาเปิดให้ดูนะครับ เบื้องต้นแนะนำเบื้องต้นนะฮะ GSam Battery Monitor ก็จะทำให้เราสามารถตรวจสอบตัวแบตเตอรี่เนี่ยได้มากกว่าตัว ฟังก์ชันแบตเตอรี่ของ Android ปกตินะครับให้เราเข้ามาดูที่ตรง แอป Usage นะฮะกดที่แอป Usage เข้ามาดูนะครับ ถ้าเข้ามาครั้งแรกเนี่ย มันจะมีให้เลือกว่าถ้าคุณ root นะครับก็แตะที่ฟังก์ชัน root สำหรับคนที่ไม่ root นะครับเขาจะให้ไปใช้ ADB นะครับแล้วก็ไปโหลดแอปทำผ่านคอมพิวเตอร์นะฮะอันนี้จำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่จะโชว์หน้านี้ออกมานะฮะตัวนี้ก็จะทำให้เราสามารถดูรายละเอียดได้ มากขึ้นนะครับวิธีการ test deep sleep ง่ายๆจริงๆก็คือแค่ปิดหน้าจอไปนะครับหรือใครอยากจะเริ่มต้นใหม่ก็ไป restart มือถือนะฮะแล้วทำการปิดหน้าจอไปนะครับแล้วสักปิดหน้าจอไปสักประมาณ15 นาทีนะฮะแล้วลองเปิดตัวแอป CPU Spy ขึ้นมาดูนะฮะดูว่ามี Deep Sleep ขึ้นมาหรือเปล่านะครับตัวนี้ก็ไว้ตรวจสอบดูนะฮะมีแอปพลิเคชันตัวไหนบ้างที่กินแบตเรานะครับ แต่ว่าถ้าตรวจจากนี้แล้วยังไม่เจออะไรผิดปกตินะฮะก็อาจจะเป็นเรื่องของไวรัสแล้วนะครับอันนี้ผมก็แนะนำ แอปที่จะไว้ทำการตรวจสอบไวรัสนะฮะให้ไปลองโหลดมาดูนะฮะ1ตัวแอปก็คือ Avast นะครับ Avast Antivirus ไปโหลดแล้วก็ลองสแกนดูนะคะแล้วก็อีกแอปพลิเคชันหนึ่งในเรื่องของ ตรวจสอบ malware นะครับMalwarebytes นะครับตัวนี้นะครับจริงๆก็เคยทำรีวิวไปแล้วนะฮะก็ไปโหลดมาแล้วทำการตรวจสอบนะครับ ลบไวรัสอะไรออกไปให้เกลี้ยงนะฮะแต่ว่าถ้าใครลองทุกวิถีทางแล้วนะครับลองเปิด CPU Spy ขึ้นมามันยังไม่เจอ Deep Sleep นะครับ นี่ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่า Deep Sleep เป็นศูนย์หรือว่าไม่มี Deep Sleep ขึ้นเลยนะครับแสดงว่าอาการหนักนะครับเพราะนั้น ให้ใช้ท่าไม้ตายนะครับถ้าสมมุติว่าเปิดขึ้นมานะแล้วคุณปิดหน้าจอไปนะครับปิดไป5นาที10นาทีหรือบางคนปิดไปทั้งคืนเลยไม่มี Deep Sleep ขึ้นมาในหน้านี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกราฟแบบวงกลมกราฟแบบแท่งนะครับแสดงว่าเครื่องเนี่ยผิดปกติมากๆนะครับก็ อาจจะมีไวรัสหรืออะไรที่มันแปลกปลอมอยู่นะฮะก็ขั้นสุดท้ายเลยนะฮะไป Factory Reset ครับ มือถือแต่ละเครื่องเนี่ยจะมีเมนูการ Reset อยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่อย่างอันนี้ของผมใช้ Redmi Note 5 นะฮะเมนูมันจะอยู่ในตั้งค่าเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็จะอยู่ในเรื่องของ สำรองข้อมูล Reset นะฮะตรงนี้นะฮะก็กดเข้ามาแล้วก็มาดูที่ Reset เริ่มต้นแต่ก่อนที่จะเข้ามาหน้านี้นะฮะแนะนำว่า backup ข้อมูลก่อนเพราะว่าการ Factory Reset เนี่ยจะทำลายข้อมูลนะครับลบข้อมูลในเครื่องของเราเกลี้ยงเลยแต่มันเป็นวิธีแก้ ง่ายที่สุดนะครับ เพื่อดูว่าเครื่องของเรามีอะไรผิดปกติไหมนะครับ ก็ Factory Reset แล้วมาลองลง CPU Spy Reloaded ดูใหม่นะครับว่ามี deep sleep โผล่ขึ้นมาไหมถ้ามี deep sleep โผล่ขึ้นมานั่นแสดงว่าเครื่องของเราทำงานผิดปกติ เอ้ย เครื่องของเราทำงานปกติแล้วนะคะ ก็โอเคครับ ขอให้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะใครเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์นะ อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะอย่าลืมกดติดตามกำลังใจให้ผมด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ